อีกทีนะฮะ เรียบร้อยครับ
แล้วนะครับ เข้าสู่ในพิธีที่เราได้เตรียมต้อนรับไปกับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ชมรมชาวปักษ์ใต้นครปฐมนะครับ ก็เชิญพี่น้องทุกท่านที่มาถึงแล้วนะครับ ได้มาลงทะเบียนนะครับแล้วก็
นี่แหละแต่ถ้าเป็นนี่มาก็เอาปีกม่วงและ
ครับผมอันนี้ปตกสองส่วนกับแฟน นั่นก็ไปเรียนปตมจริงๆมันกับได้ที่เลย ไป กับรัฐบาล
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับผมหนึ่ง ขออนุญาตกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามกล้องนี้ครับผมหนึ่งสองสาม
เป็นจาน หน้าตาดีๆสวยๆกินข้าว
เอาขออนุญาตกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
เปิดใกล้เลยนะ
เช็คเช็คเช็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดที่ได้ชื่อว่าส้มโอหวานข้าวสาร
เป็นประธานรัฐสภาซึ่งทำให้ชาวใต้ของเราภาคภูมิใจเป็นอย่างมากขอแนะนำตัวค่ะโรสแมรี่จาก99.75ท่านก็เป็นที่ปรึกษา อุ้ยหนูว่าสองภาษาของภาษาไทย
เอาแล้วใส่เสื้อสี
แต่วันนี้นะนี่รวมไทยสร้างชาติก็มานะแหละเห็นไหม
เพราะเรารวมใจคนหัวใจไทยทุกคน
ถูกต้อง
หัวหน้าท่านก็เตรียมรางวัลไว้แล้วนะท่านปรีชาดวงแก้วท่านก็เตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
พี่วพิษ
ความเคารพค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
เสียงปรบมือไม่ต้องหยุดจนกว่าท่านจะขึ้นสู่บนเวทีครับพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยทุกคนครับปรบมือเป็นกำลังใจเป็นเกียรติให้กับพระท่านชมเวทีประธานในการเปิดงานให้ท่านขึ้นมาบนเวทีเพื่อรอรับฟังการกล่าวรายงานครับหลังจากที่ท่านขึ้นมา
นะคะนครปฐมนี่ถือว่าเราทุกคนได้รับเกียรติจากท่านอย่างมากนะคะแล้วก็ นี่ เรามาแบบเล็กๆไม่ได้นะเราต้องมี
กราบเรียน พระท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี คนที่ 20 อดีตประธานรัฐสภา อดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ ท่านนายกสมาคม ท่านประธานชมรมชาวปักษ์ใต้ในเครือพันธมิตร แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผม นายปรีชาดวงแก้ว ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้นครปฐม พร้อม คณะกรรมการดำเนินการ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณามาเป็นประธานเปิดงานพบปะสังสรรค์สารสัมพันธ์ 68 ของชมรมชาวปักษ์ใต้จังหวัดนครปฐมในครั้งนี้ ชมรมชาวปักษ์ใต้จังหวัดนครปฐม โดยการรวมตัวกันของพี่น้อง ชาวใต้ที่ได้มาอยู่อาศัย มาทางจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อกิจกรรมต่างๆประสานความสัมพันธ์ระหว่างกัน รวมพลังสร้างสรรค์สามัคคีก้าวทันยุคสมัย วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ 1. เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวปักษ์ใต้ที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง 2. เพื่อส่งเสริม สนับสนุนสาธารณะหรือร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ 3. เพื่อการอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของชาวปักษ์ใต้ สำหรับรายได้ในการจัดงานครั้งนี้ ส่วนหนึ่งนำไปร่วมกิจกรรม สาธารณประโยชน์ เช่นเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกพร้อมครอบครัวของชมรมต่อไป ในโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดงานพบปะสังสรรค์สารสัมพันธ์ 68 ของชมรมชาวปักษ์ใต้จังหวัดนครปฐม และกล่าวแสดงความรู้สึกพูดคุยกับพี่น้องชาวปักษ์ใต้และพันธมิตรต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับ ผมขออนุญาตพี่น้องทั้งหลายนะครับ ขอกล่าวเปิดให้จบ ตามพิธี ในงานของเราแล้วจากนั้นก็ขออนุญาตคุยกับพวกเรา เป็นภาษาบ้านเรานะครับ ท่าน ประธานชมรม ชาวปักษ์ใต้ นครปฐม
ใช่ใช่
ท่านปรีชา
หาคน move โพเดียมอันนี้ลงไปดิเอาออกเลย
ดวงแก้ว ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ ผู้แทนสมาคมชาวปักษ์ใต้แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พี่น้องชาวใต้ที่อยู่ที่นครปฐมและที่มาจากจังหวัดอื่นทุกท่านรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติซึ่งมาร่วมงานนะครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณที่ได้ให้เกียรติ เชิญผมมาเป็นประธานในการเปิดงานวันนี้ แต่โดยที่เมื่อวันไปเชิญนั้น มีภารกิจที่ต้องปฏิบัติอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ สองงานครับไปรับซองสองงานและงานสุดท้ายคือสักครู่นี้ครับ ในงานเขาเรียกว่างาน โคมไฟของคนเชื้อจีนที่นครปฐมเขาจัดงานใหญ่ระดับประเทศมีโคมไฟมาจุดเป็นหมื่นหมื่นดวงแล้วก็มีแขกต่างประเทศผมก็รับเปิดงานให้เขาแล้วก็มีข้อแม้ว่าต้องให้เสร็จ ภายใน5 โมงเสร็จแล้วผมจะรีบกลับเดินทางมาที่นี่แต่ว่าถึงเวลาจริงๆงานก็ช้าไปจนถึง6 โมงเย็นนะครับแล้วก็เดินทางจากสมุทรปราการมาที่นี่ครับ ผมขอขอบพระคุณ ท่านประธานชาวปักษ์ใต้นครปฐมนะครับและขอบพระคุณทุกฝ่ายที่สนับสนุนการจัดงานวันนี้สำเร็จทราบดีครับว่า ได้รับความร่วมมือจากผู้อุปถัมภ์ และพวกเราที่ช่วยกันซื้อโต๊ะซึ่งแน่นอนที่สุดว่าอันนี้คือความ มีน้ำใจของพี่น้องชาวใต้เมื่อมีงานเกิดขึ้นก็จะไม่ทิ้งกันผมขออนุญาตเปิดงานพบปะสังสรรค์สานสัมพันธ์ 68 ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ใช่ โย ใช่โย
ใช่ ใช่
ใช่โยใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ค่ะขอบพระคุณนะคะพนท่านชวนหลีกภัยค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยนะคะเป็นขวัญใจของพวกเราชาวใต้ทุกท่านเลยค่ะและในโอกาสนี้นะคะ วันนี้ถือว่าท่าน มารวมเปิดงานกับเราในครั้งนี้ถือว่าอบอุ่นมากๆค่ะ
ก็ ท่านอาจารย์ไปเลยท่านวัดไปเลย ท่านอาจารย์ไปเลย ลาไปเลย ต้อง กราบนมัสการ ท่านอาจารย์เจ้าอาวาสวัดลำลูกบัวนะครับ ประธานเป็น ผู้หนึ่งที่ไปประสานงาน เชิญพวกมารวมงานวันนี้ ครับสวัสดีพี่น้อง ชาวใต้นครปฐม และพี่น้องชาวใต้จาก หลายจังหวัดเกือบจะ17 จังหวัดเนี่ยผมคิดว่าบ่ได้เดียวที่มาตักในโต๊ะนี่ถือว่ามากันหลายจังหวัด ตามที่ผมกราบเรียนพี่น้องไปแล้วว่าวันนี้ก็ติดงานอยู่ที่สมุทรปราการพี่น้องครับแต่ว่าก็ขออนุญาตงานก็ว่า หลังจากพิธีเปิดเสร็จแล้ว ก็ผมก็อนุญาตมาเตนี้ทันทีแต่ว่าเขาไม่ได้มาตามกำหนดเวลาช้าไปเล็กน้อยอยากจะกราบเรียนพี่น้องว่า ก็ชื่นชมโดยความจริงใจ เพราะพวกเราไปอยู่ที่ไหนเมื่อเด็กพิธีกรเขาแล่งตอนแล้วกับบ้านเรานี้ เรียกว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวความรัก ปักพวกรักพื้นที่ไม่ถุงป้มไปทั่วประเทศพี่น้อง แต่ก็น่าชื่นใจว่า คนบ้านเราก็ไปโยตัวประเทศ แต่หน้าแปลกก็คือ บางคนไปเป็นนายกอบต.บางคน เป็นตัวแทน ผู้นำสตรีเป็นคนบ้านเรา ซึ่งนี้เป็นลักษณะความเป็นผู้นำของพี่น้องคนบ้านเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีกรในแรงว่าคนบ้านเรานี้แต่แรงภาษาบ้านเราก็คือ ไม่ยอมให้ใครเที่ยวดูถูกดูหมิ่นอยู่ ผมก็ยึดเนี้ยพี่น้อง ตั้งใจเป็นนักการเมือง เมื่อ56 ปีก่อนพี่น้องเนี่ย ผมเป็นผู้แทนเมื่ออายุเพิ่งกรอบ แล้วก็เป็น จนกระทั่งบัดนี้ แต่เป็นปลอมมาทั้งหมด219 คน การเลือกผมอยู่คนเดียวครับ ไม่ใช่ตายหมดหรอกครับ ไม่มีใครได้เป็นต่อ เสียชีวิตไปเกือบหมดเลยนะครับเหลือไม่เกิน10 คนแต่ที่ยังเป็นผู้แทนอยู่ไม่เคยตกไม่เคยหยุดไม่เคยแปร ก็เหลือผมอยู่คนเดียว รวมทั้งหมด17 สมัยก็ถือว่านับมากที่สุด ในประเทศไทยอาจจะมากที่สุดในโลกก็เป็นไปได้
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ความตั้งใจใจจริงอยากกราบเรียนพี่น้องพวกเราทุกคนว่าความตั้งใจคือ ตอนจบเนติบัณฑิตรุ่นผมนี่130 คนครับ ผู้เข้าสอบ 2,000 กว่าคนก็ได้130 คนก็ถือว่าไม่น้อย แต่เกือบทั้งหมดพี่น้อง ก็ไปสมัครสอบเป็นผู้พิพากษา เป็นอัยการ รุ่นผมเป็นประธานศาลฎีกาไป3 คน หนึ่งในนั้นก็เป็นองคมนตรีเป็นอัยการสูงสุด ทั้งหมดในรุ่นก็ผมคนเดียวพี่น้องตัดสินใจว่าอยากเป็นนักการเมือง อาจารย์ที่เขารัก เขาหวังดีกับเราในสมัยนู้นนะครับเมื่อ50 กว่าปีก่อนเขากระทวงว่าทำไมคิดสั้น ทำไมคิดสั้น เพราะอนาคตการเมืองมันไม่มีสมัยนั้นรัฐธรรมนูญก็ห้ามซ้อไปรัฐมนตรีพี่น้องแต่ผมนี่คิดว่าเรามาจากจังหวัดตรังมาจากตักปลายมาจากบ้านนอกเห็นอะไร หลายอย่างเพราะผมนี่ถ้าพูดจริงๆเลยครับสนใจการเมืองตั้งแต่อายุอย่างน้อยพี่น้อง ตอนเรียนธรรมศาสตร์ น่าจะเป็นคนเดียวในนักศึกษาเป็นพันเป็นหมื่นคนเป็นคนเดียวแต่ไปฟังสภาเขาประชุมสมัยจอมพลสฤษดิ์ยุคเผด็จการ ปัญหาภาคใต้ผมน่าจะเป็นคนเดียวพี่น้องแต่ลงด้วยตัวเองไปแล่พื้นที่ชายแดนประวัติอ่านประวัติศาสตร์มา ผลิตเคยเป็นของเราฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลผลิตได้ไปไหน ฝั่งตะวันออกเรามี8 จังหวัด เกดาไซบุรีเคยเป็นของเราให้ไปไหน อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ในอดีตแต่คนที่อ่านผมอ่านหนังสือมาพี่น้องเขาสนใจคนนั้นตอนเป็นนักศึกษาปีหลังๆก็ลงพื้นที่แล้วพี่น้อง ผมจำได้ว่าไปนราธิวาสไม่มีใครแรงใจสักคน ยกเว้นข้าราชการกับนักธุรกิจยังจำได้ครับเวลาเดินไปเยี่ยมชาวบ้านก็ต้องถือพจนานุกรมภาษาไทยกับภาษายาวี กับอาเปาะแปลว่าอะไรปลาอีแกอาเปาะเห็นคนจับปลาอยู่อันนี้กับก็เป็นความจำในช่วงแต่ว่าอันนี้ มันมีพ้นมาเมื่อวันหลังต่อมาได้เป็นนายก สมัยมาเรียนก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆไม่อายครับว่าต้องอยู่วัด เราพอเป็นครูเป็นการจันจัตวาแม่นี่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่โลก เก้าคนพี่น้องพวกผมนี่เก้าคนพี่น้องพี่น้อง ผมนี่คนที่สามครับ เสียชีวิตไปตอนเด็กคนหนึ่งก็เหลือแปด โชคดีว่าพอเป็นครูก็ได้เรียนครับแต่ว่าในที่สุดต้องมีคนหนึ่งเสียสละ คือจบป.4แล้วก็จบ ต้องช่วยแม่ทำงาน ปีคนที่สองผมนี่ก็ถือว่าเป็นคนเสียสละเพื่อให้น้องๆได้เรียนแกก็จบป.4ก็จบตามนั้นเลยครับแล้วก็ช่วยแม่ตัดยางช่วยแม่ไก่ก้องช่วยแม่ตำนุ่มอันนี้ครับอันนี้ก็คือชีวิตแต่ว่าโชคดีพี่น้องครับ พี่ๆน้องๆก็เรียนหนังสืออยู่ในเกณฑ์ดี น้องผมนี่เป็นที่หนึ่งของจังหวัดแต่เราได้อาศัยวัด ซึ่งในพ่อพันกับปลามาผมโยวัดอมรินทร์พี่น้อง โยฟังทน โยวัดอมรินทร์ตอนเรียนธรรมศาสตร์กะเสียกาเรือไปธรรมศาสตร์วันหนึ่ง50 ตังค์พี่น้องไปหยิบมากลับหยิบมาตังค์ น้องผมเรียนจุฬาโยวัดกำเรไป50กลับ50วันบาทหนึ่ง เบอร์เจ้าเราได้กินข้าววัด แต่ว่าที่วัดที่ผมโยนั้น ปลาเป็นเชื้อสายเหล่าทรงเท ราชบุรีกับหลวงพี่ผมเนี่ย องค์แรกก็บุซึกไป หลวงที่สองแต่ผมโยกตานกะหลวงพี่พิเชษเชื้อสายลาวทรงไตรตรงดำ ท่านก็ไม่มีโยมอุปถากมาโยมกรุงเทพแต่รับเด็กเต็มวัด ท่านเป็นคนรักการศึกษาบนพี่ๆน้องๆแต่อยู่ด้วยกันนี่เป็นสิบสิบคนพี่น้องวันปลาบิณฑบาตรอชั้นเด็กไม่พอกิน ตอนเด็กผมเป็นนายก หนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ว่าสมัยคุณชวนเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่เป็นยังไง หลวงพี่ก็ให้สัมภาษณ์อ๋อเขาขยันอดทนตอนเย็นก็เอาข้าวบูดมาล้างน้ำต้มกินใหม่ <laughs> ความจริงก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าโอ้ที่โยเนี่ยผมน้องๆเนี่ยจริงๆกับสมัยก่อนมันไม่มีตู้เย็นพี่น้อง ปลาบิณฑบาตข้าวได้มากับแต่กลับได้หน่อยเพราะฉะนั้นวันเย็นนี่แต่วัดก็ต้องต้มข้าวมัน มีกลิ่นเลยครับมันไม่บูดไหมครับแต่มันมีกลิ่นแล้วตอนมันมีตู้เย็นอันนี้ก็เราพี่ปองพี่เปิ้ลแต่ผมโชคดีพี่น้องไปรู้จักปลาที่วัดสุวรรณารามปลาปากใต้ ท่านก็เลยบอกว่าเสาร์อาทิตย์ให้ไปกินข้าวที่วัดสุวรรณารามเราบิณฑบาตได้มา ก็เล่าให้พี่น้องฟังย่อๆว่านี่คือชีวิตแต่พ้นก็คือวันหนึ่งเป็นนายก เขาเอาอันนี้นะครับตำรวจลงชาวบ้านไม่ต้องเดือดร้อน เมื่อที่เราเดือดร้อน ก็เลยมีโครงการขยายการศึกษาไปมากผมนี่ให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษามากเพราะเราก็ไม่ใช่เก่งกว่าคนอื่นแต่บังเอิญเราได้เรียนพี่น้อง ถ้าไม่ได้เรียนก็ตัดยางอยู่บ้านนะครับเหมือนกับผีบ่าวผมเหมือนกับเพื่อนๆหลายคนแต่บังเอิญว่าได้เรียนเมื่อได้เรียนก็ทำงานได้และเลือกอาชีพเส้นทางตัวเองเป็นนักการเมืองวันหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ให้โอกาสโชคดีเอาไปโยปักนี้เพราะว่าไปโยปักอื่นก็คงไม่มีทางเพราะว่าต้องมีเงินหัวหน้าพรรคต้องมีฐานะแต่เรานี้บังเอิญว่าในพรรคเขาให้เกียรติพี่น้องว่าถ้าคุณพิสูจน์ว่าคุณเก่งจริงคุณสามารถเป็นหัวหน้าคนจริงผมกับพิสูจน์22 ปีพี่น้องแก่งกับคนที่เป็นบุคคลสำคัญของประเทศมารุดผลหน้า เป็นปูชนียบุคคล นักกฎหมายที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทยมารุตบุญนาผมแข่งกับท่านมารุตแต่ว่าโซโซเห็นแล้วว่าผมเป็นมา20 กว่าปีได้พิสูจน์ว่าความสามารถพอที่จะเป็นผู้นำก็ได้ก็เลยนาท่านมารุตก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคในถึงวันหนึ่งพี่น้องเลือกก็ได้เป็นนายกพี่น้องนั่นแหละครับก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่เรามีประสบการณ์ตอนเราอยู่วัดคือให้โอกาสลูกชาวบ้านได้เรียนวัดไม่พอ วัดไม่พอและวัดก็ไม่รับคนยิ่งเพราะนั้นนักศึกษายิ่งก็ไม่มีทางอยู่วัดได้ ก็เลยขยายมหาลัยไปทั่วประเทศ11 จังหวัด มหาลัยไปตั้งหน้าบ้านแล้วก็เรียนไม่ได้พี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่จนก็เลยมีกยศกองทุนกู้ยืมเพื่อการจะนี่เราพี่น้องฟังว่าในที่สุดบัดนี้กยศติดตามไว้นะครับได้เรียนทั้งหมด8 ล้านคน เงินเริ่ม4,000 ล้านแต่ว่าคุณมานานมาเป็นนายกต่อ รอแปรคุณมานานเป็นนายกต่อแกก็ตัดไป1,000 ล้านจาก4,000เหลือ3,000 ล้านจาก3,000 ล้านคนได้เรียน7-8 หมื่นคนบัดนี้เป็น700,000 กว่าล้านคนได้เรียน8 ล้านกว่าคนสำคัญตอนนี้ก็คือใครได้กู้ยืมแล้วได้ทำงานแล้วก็ต้องไม่คืนไม่นั่น รุ่นน้องเรียนไม่ได้ปีนี้เริ่มมีปัญหาแล้วครับปีนี้เริ่มมีปัญหาเพราะเงินหมุนเวียนไม่พอแล้วเพราะว่าคนไม่คืน ก็ผมก็ช่วยทวงของมันและตอนก่อนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาช่วยทวงคืนว่าใครที่เรียนไม่คืนเท่ากับโกงบ้านเมืองการนี้ก็ถือว่าช่วยเตือนอันนี้ก็เล่าพี่น้องฟังนอกจากนั้นก็ได้ให้เด็กกินนมพี่น้องเออ บัดนี้คนไทยก็เลยสูงขึ้นตัวเฉลี่ย11 เซนติเมตร ตัวเฉลี่ยนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ก็บอกผมว่าท่านชวนรู้ไหมไอ้นโยบายดื่มนมน่ะบัดนี้คนไทยสูงขึ้น11 เซนติเมตร ผมบอกว่าผมไม่ทราบเลยครับอาจารย์ครับเขาก็เลยไปตรวจว่าวัดไปตอนไหนเขาวัดโดยปี38พี่น้องเออตอนนโยบายเริ่มปีแรกๆเขาเริ่มวัดความสูงคนไทยโดยกรมอนามัยพอหลังจากนโยบายกินนม10 กว่าปีผ่านไปก็ไปวัดไหมก็